จ้าสวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ป้านันมาแบ่งปันบอนสีสวยๆกันอีกแล้วนะคะ มาอัปเดตต้นไม้นะคะ อัปเดตบอนสีกันนะว่ามีอะไรมั่งว่า มีต้นใหม่มาเพิ่ม ต้นเก่าหมดแล้ว จะได้ดูกันเนาะว่ามันปัจจุบันนี้มีต้นอะไรมั่งเนาะ เบอร์โทรป้านันนะคะ เบอร์โทรป้านัน 0812810775 นะคะ ใครสนใจต้นไหนต้นอะไรเตรียมจดกันเลย ทักหาโทรหาได้เลยนะคะ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนนะคะ เป็นช่วงกลางคืนก็พิมพ์ใส่ในไลน์ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวป้านันตื่นเช้ามาป้านันมาเช็คไลน์ว่าใครสั่งก่อน สมมติว่าต้นเดียวกันนะป้านันจะให้คนที่ว่า ส่งข้อความก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ต้นแรกเลยนะคะ ต้นแรกป้านันจะปล่อยองค์หญิงทอฝันเลย องค์หญิงทอฝันป้ายๆด่างๆอย่างนี้เลย ให้อยู่ที่ 450 นะคะ ให้อยู่ที่ 450ป้านันมีให้อยู่ที่ 5 กระถางนะคะ อันนี้กระถางที่ 1 อันนี้กระถางที่ 2ใครจะเอากระถางไหนดูนะด่างทุกใบนะคะ อันนี้กระถางที่ 3 อันนี้กระถางที่ 4 อันนี้กระถางที่ 5 นะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ ป้ายทุกใบนะคะ ป้ายทุกใบทุกต้นเลยต่อไปนะคะ ต่อไป จะเป็นธาตุบางแก้วธาตุบางแก้วป้านันให้อยู่ที่ 300 บาทนะคะ 300 บาทกันเลย ถูกขนาดนี้น่าสะสมนะคะ ใครยังไม่มีก็รีบเลยนะคะ ถูกมากมากเลย จาก 3,000 4,000 นะคะ มาเหลืออยู่ 300 นะคะ ต้นนี้นะคะเป็นทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญนะคะทรัพย์เจริญป้านันให้อยู่ที่ 400 บาทนะคะทรัพย์เจริญป้ายสวยๆกันเลย 400 บาทมี 3 กระถางนะคะ อันนี้กระถางที่ 2 อันนี้กระถางที่ 3 นะคะ ธาตุบางแก้วป้านันก็มีแบ่งปันให้แค่ 3 กระถางนะคะไลท์นี้นะ อันนี้กระถางที่ 2 นะคะ อันนี้กระถางที่ 3 นะคะ มีให้ 3 กระถางนะคะธาตุบางแก้วมีให้ 3 กระถาง แล้วต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปเป็นศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองต้นนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่ 300 นะคะ ให้อยู่ที่ 300 บาทนะคะป้านันก็มีแบ่งปันให้อยู่ที่ 3 กระถางเหมือนกันนะคะ ต้นนี้น่าจะออกเขียวๆนะคะ ท่านผู้ชมใครชอบหน้าไหนนะคะ เลือกเอาได้เลย สวยทุกหน้านะคะ สวยทุกหน้าอุ้ยต้นนี้สวยมากเลยท่านผู้ชม สวยจริงอวบ สมบูรณ์มีทุกใบเลย ศิลาก็มี3ต้นนะคะ ต้นที่1ที่2ที่3นะคะ ใครจะเอาต้นไหนทักมาได้เลย โทรหาได้เลย แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลย ต้นนี้เป็นนพเก้านะคะ หน้าสวยๆขนาดนี้นะคะ นพเก้าหน้าสวยๆขนาดนี้ป้านันให้อยู่ที่250นะคะ ให้อยู่ที่250กระถางที่1อันนี้กระถางที่2กระถางที่2มี2ใบกับ1หลอดนะคะ1หลอดกำลังสวยกำลังออกมาแล้วนะ ป้ายเหมือนกันนะคะป้านันก็ให้อยู่ที่250นะคะนพเก้านะ ต่อไปจะเป็น ปักษาพนาวันปักษาพนาวันนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ลูกค้านะคะป้านันมีอยู่แค่2กระถางเนาะไม่พอกันเอาวันนี้ป้านันหามาให้ใหม่นะคะ วันนี้มี3กระถางนะคะ มี3กระถางเท่านั้นนะคะ750 บาทค่ะ หน้าสวยๆกันเลย หน้าสวยๆกันเลยอันนี้กระถางที่1นะคะ กระถางที่2ใครชอบกระถางไหนนะคะ ใครชอบกระถางไหนรีบเลย กระถางที่2ก็750นะคะ ต่อไปกระถางที่3อุ้ยหน้าสวยมาก3ใบ4ใบนะคะ หลอดใหม่กำลังมาชมพูออกมาเลย750มี3กระถางเท่านั้นนะคะ มีแค่3กระถางเท่านั้น ใครจะเอากระถางไหนบอกนะคะ1 2 3นะคะ จดด้วยนะคะ จดด้วย ต่อไปนะคะ ต้นนี้นะคะจะชื่อ กำเนิดทรัพย์นะคะกำเนิดทรัพย์กำเนิดทรัพย์เป็นบอนที่หายากตัวหนึ่งนะคะทำจำนวนได้ยากเหมือนกันเอาป้านันให้อยู่ที่500บาทนะคะ ให้อยู่ที่500บาทมี3กระถางนะคะ กระถางที่2นะคะ กระถางที่1ที่แรกนะคะ กระถางที่1กระถางนี้นะ ใครอยากได้รีบเลยนะคะ รีบโทรเลย มีแบ่งให้แค่3กระถางนะคะกำเนิดทรัพย์นะคะ กระถางละ500บาทนะคะ500ต่อไปนะคะ ต่อไปเศรษฐีเมืองไม่ใช่เศรษฐีเมืองใหม่เฉยๆนะคะ เมืองใหม่สวยๆเลยเอาป้านันให้200บาท กระถางที่1นะคะ เมืองใหม่นะ กระถางที่2กระถางที่2ก็สวยท่านผู้ชมเอาให้200บาทนะคะ รีบกันเลยนะคะ รีบจับจองกันเลยเด้อ ต่อไปคุณหญิงทองม้วนมีคนถามหาป้านันเนาะป้านันให้อยู่ที่250บาทนะคะโอ้ยม้วนจริงๆเลยห่อเลยนะคะ มีอยู่ที่3กระถางนะคะ สวยๆทุกกระถางนะคะ คัดสรรมาแบบสวยๆเลย กระถางที่3กระถางที่2นี่โอ้ยสวยสวยใครได้กระถางที่2สวยกว่าเขาเลยนะเนี่ย ใครอยากได้รีบเลยนะคะ ใครยังไม่มีก็รีบเลย ราคานี้นะคะ เบาๆ อันนี้จะเป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะ เทพเทวฤทธิ์ป้านันหามาให้แล้ว400บาทนะคะ เทพเทวฤทธิ์กระถางที่1 เทพเทวฤทธิ์กระถางที่สองสวยๆกันเลยนะท่านผู้ชมสวยๆกันเลย มีสองกระถางนะคะไลฟ์นี้ป้านันมีแบ่งปันให้แค่สองกระถางนะคะ ต่อไปนะคะต่อไป ต้นนี้ <coughs> จะเป็นเพชรจอมทองเพชรจอมทองนะคะป้านันให้อยู่ที่600บาทนะคะเพชรจอมทองนะคะมีมาแบ่งปันอยู่แค่4กระถางนะคะ อันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะใครไวใครได้นะกระถางที่หนึ่งนะคะสีออกมาแล้วนะ นี่กระถางที่สอง ใบดกๆสวยๆกันเลยอันนี้กระถางที่สามโหสวยมาก นี่กระถางที่สี่อ้าวใครชอบถางไหนแคปภาพเอาเลยนะคะ จดเลยเตรียมจดเลย1 2 3 4นะคะ ส่งภาพมาให้เลยนะคะ เศรษฐีพันล้านเศรษฐีพันล้านนะคะเศรษฐีพันล้านเอาป้านันให้อยู่ที่450นะคะหน้าสวยๆขนาดนี้ให้อยู่ที่450บาทเลยมีแบ่งปันกันอยู่ที่4กระถางนะคะเศรษฐีพันล้านด่างๆสวยๆนะคะ450กระถางที่1 450กระถางที่2อันนี้450กระถางที่3ใครจะเอาถางไหนรีบเลยนะคะ450กระถางที่4ใครไวใครได้เลือกก่อนนะคะใครไวใครได้เลือกก่อนมี4กระถางนะคะ มีอย่างละ4กระถางนะคะ ต่อไปนะคะเกาะต่อไปเกาะเกร็ดโอ้โหหน้าอย่างสวยเลยท่านผู้ชมหน้าอย่างงามเลยเทพเทพเลย ป้านันเอาเท่าไหร่ดีนะมีถางเดียวเนี่ยให้550บาทป้านันให้550บาทหน้าเทพๆเลยนะคะสวยมากเลยฮาร์ปเลย ให้550นะมีถางเดียวนะคะใครไวใครได้เด้อ อันนี้เป็นวาเลนไทน์วาเลนไทน์นะคะมีแบ่งให้อยู่กระถางเดียวนะ ใครอยากได้รีบเลยใครยังไม่มีรีบสะสมรีบจับจองกันเลยอ้าวป้านันให้อยู่ที่เท่าไหร่ดีนะวาเลนไทน์เนี่ย ให้อยู่ที่400บาทนะคะเอาให้อยู่ที่400บาท หายากนะคะวาเลนไทน์ป้านันให้อยู่ที่400บาทนะคะ ต่อไปนะคะต่อไป อันนี้จะเป็นเพชรสุวรรณโชตินะคะเพชรสุวรรณโชติป้านันให้อยู่ที่650นะคะให้อยู่ที่650หน้าสวยๆกันเลยด่างสวยมากเลยท่านผู้ชม โอ้ยอันนี้สุดๆเลย650กระถางที่2 650กระถางที่3 650กระถางที่สี่ใครอยากได้กระถางไหนแคปเลยนะคะใครดูก่อนได้เลือกก่อนเลยนะคะใครดูก่อนเลือกก่อนเลยรีบโทรหาป้านันก่อนเลยนะคะ สนใจต้นไหนถูกใจต้นไหนรีบทักเลยอันนี้จะเป็นมงกุฎนะคะยอดมงกุฎนะคะยอดมงกุฎเอาป้านันให้250บาท ด่างสวยๆเลย250บาทท่านผู้ชม ใครอยากได้รีบเลยนะคะเอากระถางที่1 250กระถางที่2ป้านันขอ300นะกระถางเนี้ยหน้าเขาสวย ขอ300ยอดมงกุฎมีให้อยู่2กระถาง กระถางที่1 250กระถางที่2 300นะคะใครทันกระถางไหนรีบเลย ต่อไปนะคะต่อไปสุดรัก สุดรักนะคะสุดรักป้านันให้อยู่ที่350กันเลยสุดรักด่างๆไปๆอย่างนี้350กระถางที่1 350กระถางที่2สุดรักกระถางที่3เลือกกันเลยนะคะ350นะคะด่างๆฮับๆเลย โอ้ยอันนี้ใบยังดกเลยเอา350กระถางที่4ใครเอาถางไหนรีบทักป้านันมาเลยเด้อ ช้าช้าเหลือเลือกเขานะอันนี้กระถางที่5หน้าทองมากันเลย นี่กระถางที่6อันนี้กระถางที่7โอ้ยยังใหญ่เลยท่านผู้ชมยังใหญ่เลยนะคะ ป้านันให้อยู่350นะ ใหญ่ๆกันเลย นี่นะด่างทุกใบเลยนะคะท่านผู้ชมอันนี้กระถางที่7นะคะ กระถางที่7มี1 2 3 4 5 6 7นะคะใครเอากระถางไหนแคปได้แคปจดมาได้เลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะ ต่อไปนะคะต่อไปเป็นบอนกาบหลวงปู่แหวน ท่านผู้ชมหลวงปู่แหวนนะคะเป็นบอนที่หายากต้นหนึ่งนะคะหลวงปู่แหวนนะคะป้านันให้อยู่ที่650นะคะหลวงปู่แหวนนะคะ มีต้นเดียวนะคะมีให้ต้นเดียวใครไวใครได้เลยนะคะ ต้นต่อไปอาจารย์คง อาจารย์คงนะคะให้อยู่ที่350นะคะอาจารย์คงเป็นบอนใบกลมนะคะ บอนใบกลมสวยๆเลยทรงถ้วยเลยนะคะ สวยๆทรงถ้วยเลย ต่อไปจะเป็นบุพเพสันนิวาสบุพเพสันนิวาสนะคะป้านันให้อยู่ที่650นะคะให้อยู่ที่650เป็นบอนป้ายบอนด่างนะคะ อันนี้จะเป็น อะไรเดี๋ยว อสงไขยนั่นน่ะลืมชื่ออีกแล้วง่ายๆแค่นี้ อสงไขยป้านันให้อยู่ที่400บาทนะคะอสงไขยหน้าสวยๆเลย400บาทนะคะ1กระถางนะคะ หมอชาญยุทธ400บาทนะคะกระถางที่1หมอชาญยุทธกระถางที่2 400บาทนะคะท่านผู้ชมเอา1หรือ2รีบทักมาเลยนะคะ1หรือ2รีบทักมากันเลย ดูนะคะ ใครสนใจต้นไหนโทรหาป้านันได้เลยนะคะ เบอร์ 0812810775 นะคะ แอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลย ต่อไปนะคะ ชมพูทวีป ชมพูทวีปต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่300 บาทเลย300 บาทสวยๆ จับๆกันเลย กระถางที่สอง ฟอร์มใบดกๆเลยนะท่านผู้ชม กระถางที่สาม300 บาทนะคะ เลือกเอานะคะ เอาถางไหนเลือกเอาเลย เดี๋ยวป้านันพาดูช้าๆเนาะ ต้นต่อไป ต้นต่อไปหลวงปู่สิทธิ์ หลวงปู่สิทธิ์เป็นบอนกาบนะคะอ้าวมีแข้งป้านันให้อยู่ที่250 บาทป้านันให้อยู่ที่250 บาทเลยหลวงปู่สิทธิ์ มีถางเดียวนะคะ เหลือถางเดียว ตู้นี้มีถางเดียวนะคะ อันนี้ป้านันลืมชื่อนะคะ บอนกาบต้นนี้สวยมากเลยท่านผู้ชมกำลังกัดสีสวยๆเลยนะคะ แม่เขาสวยมากเลยป้านันให้อยู่ที่200 บาทป้านันลืมชื่อนะคะ อ้าวใครอยากได้รีบเลยนะคะ ใครอยากได้สะสมรีบกันเลย อันนี้จะเป็นบอนกาบเทพสถิต เทพสถิตป้านันให้อยู่ที่200 บาทนะคะ เทพสถิตนะคะ เขามีชื่อว่าเทพสถิตนะคะ ให้อยู่ที่200 บาท ใครอยากได้รีบเลยนะคะ รีบเลย ต้นต่อไปนะคะมาถึงตุ๊กแกกันละ ตุ๊กแกตู้นี้ต้นใหญ่ ท่านผู้ชมใบดกเลย ให้อยู่ที่300 บาทนะคะ ตุ๊กแกก้านดำนะคะ ให้อยู่ที่300 บาทนะคะ กระถางที่หนึ่ง ตุ๊กแกกระถางที่สองสวยทุกกระถางนะคะ ท่านผู้ชม สวยทุกกระถางเลยป้านันคัดมาสวยๆเลยนะคะ กระถางที่สี่ ที่สามที่สามยังไม่ถึงสามเลยไปสี่ละ กระถางที่สามโอ้ยสวยสวย อันนี้กระถางที่สี่ ใครไวใครได้นะคะ ใครไวได้เลือกก่อนเด้อ มาพระนครกันมั่ง พระนครป้านันเห็นมันสวยๆตะมุตะมิป้านันให้อยู่ที่150 บาทนะคะ พระนคร150 บาทหนึ่งกระถาง กระถางที่หนึ่ง150 บาท กระถางที่สองกระถางนี้มีสี่ใบนะคะ ใบกลมบล็อกเลย แดงแป๊ดเลย มีให้สองกระถางนะคะ ท่านผู้ชมมีสองกระถางนะ ใครจะเอาหนึ่งหรือสอง ต่อไปจะเป็นบอนไอ้นี้อีกแล้วบอนกาบช้อนเงินช้อนทองท่านผู้ชม อันนี้หายากอยู่ หายากเลยป้านันให้อยู่ที่500 บาทนะคะ เป็นบอนแบบทรงถ้วยนะคะ น้ำขังใบเลย ทรงถ้วยเลย ใครสะสมบอนกาบบอนใบกลมนะคะ ทรงถ้วยเลยให้อยู่ที่500 บาทนะคะ500 บาท มีสองกระถางเท่านั้นป้านันแบ่งปันให้แค่สองกระถางนะคะไลฟ์นี้ให้สองกระถาง หมดแล้วหมดเลยนะคะ ให้สองกระถางเท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็น เจ้าวัง เจ้าวังนะคะ ใบเขาจะด่างติดด่างสวยนะคะ อยู่ในกลุ่มพวกมันด่างๆเหมือนเจ้าปอแก้วเหมือนอะไรพวกนั้นนะคะ ป้านันให้อยู่ที่500 บาท ให้อยู่ที่500 บาทนะคะ โตขึ้นสวยมาก งามจริง กระถางที่สอง อันนี้กระถางที่สามเจ้าวังกระถางที่สามใครเอากระถางไหนบอกนะ อันนี้มี4ใบ5ใบนะคะ กระถางที่สาม5ใบนะคะ กระถางที่สองอันนี้ก็5ใบ เลือกเอาเลยว่าเอากระถางไหน จะชอบด่างมากด่างน้อยต้นไหน อันนี้ด่างเยอะกว่าเขากระถางที่หนึ่งด่างเยอะกว่าเขา ใครไวใครได้เด้อ ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็น งามวงวาน งามวงวานนะคะ งามวงวานเอาป้านันให้แบบ450อ่ะ อันนี้กระบอนใบกลมนะคะ โตขึ้นงามมาก งามวงวาน สวยงามให้450แบ่งให้อยู่ที่3กระถางนะคะ งามวงวาน แบ่งให้อยู่ที่3กระถางอุ้ยกระถางนี้มัน มีกี่ต้นเนี่ยคล้ายๆยังก็2ต้นเลย เหมือนมี2ต้นเอาป้านันให้อยู่ที่450เนี่ยเหมือนมีลูกข้างๆอยู่ด้วยเนี่ย กระถางที่สอง อุ้ยอันนี้ก็งามสุดเลย สวยสวย กระถางที่สามแบ่งให้แค่3กระถางนะคะ ใครเอา1เอา2เอา3เลือกกันเลย ต่อไปต่อไป อันนี้จะเป็นนางรากสดเทวี นางรากสดเทวีป้านันให้อยู่ที่450ด่างๆป้ายๆกันขนาดนี้นะคะ กระถางที่หนึ่ง นางรากสดกระถางที่สองโอ้โหสวยงามมาก ป้ายขนาดนี้ฮาร์ปขนาดนี้ อันนี้กระถางที่สามโอ้โหสุดๆสวยเจ็บเลย สวยสุดเลย กระถางที่สาม ต่อไปกระถางที่สี่ใครจะเอากระถางไหนเลือกเอาเลยนะ กระถางที่ห้าโอ้ยสุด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  งามสุดสะดุดตา มี5กระถางนะคะ นางรากสดป้านันมี5กระถางนะคะไลฟ์นี้ป้านันแบ่งให้แค่5กระถางนะคะ ใครจะเอา1เอา2เอา3เอา4เอา5ระบุเลขมาเลยนะคะ ระบุมาเลยป้านันจะไล่ดูนะคะ ว่าใคร ได้ทันไหม ต้นต่อไปร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยป้านันให้อยู่ที่350เลยป้านันปล่อยเทให้350เลย ทรงเขาแข็งแรงนะคะ ทรงเขาแข็งแรงก้านนี่ดำปิ๊บเลย แข็งแรง สวยๆเลย350ใครยังไม่มีรีบสะสมเลยนะคะ ใครยังไม่มีรีบสะสมเลย แบ่งให้แค่3กระถางนะคะ ให้ราคานี้แค่3กระถางนะ จริงๆไซส์นี้อยู่ที่500นะคะ ไซส์นี้อยู่จริงๆ500นะคะ ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์นะคะ ท่านผู้ชมดูหน้านะคะ ดูหน้านะป้านันให้อยู่ที่350นะคะ350มีแบ่งให้อยู่ที่3กระถางนะคะ อันนี้กระถางที่1ใครทันใครได้เลือกก่อนนะ อันนี้กระถางที่2ติดด่างมาแล้วค่ะท่านผู้ชมติดด่างมาแล้วนะคะ อันนี้กระถางที่3แม่เขาด่างสวยมากเลยนะคะ3กระถางนะคะ แบ่งปันให้แค่3กระถางนะคะไลฟ์นี้นะคะ ดูนะ ใครจะเอาอะไรรีบโทรบอกป้านันได้เลยนะคะไลฟ์นี้มี ป้านันมาแบ่งปันให้ได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังป้านันมาแบ่งปันต้นอื่นให้อีกนะคะ ป้านันมีเยอะแต่ป้านันแบบเอามาเป็นโปรแต่ละวันนะคะ ว่าใครชอบต้นไหนชอบต้นอะไรโทรมาได้เลย เบอร์ 0812810775 นะคะ โทรมาได้เลย ใครโทรก่อนได้ก่อนนะคะ ใครโทรก่อนได้ก่อนป้านันให้คนโทรก่อน ส่งไลน์มาก่อนนะคะ แอดไลน์มาได้เลย ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้านันไว้นะคะ เผื่อคลิปต่อไปจะได้แบบ รู้ทันก่อนเขานะคะ ป้านันก็ขอกราบสวัสดี ขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนป้านันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า